สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมพระสองพระพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับ เป็นเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญพระมหาพุทธพิมพ์นะครับนี่ วัดไชโยวรวิหารนะครับนี่หรือวัดเกศไชโยนั่นเองนะนะครับปีสองสี่เจ็ดหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นสองนะครับเนื้อทองแดงนะวันนี้พี่ นะครับ ก็ดูนะครับ เหรียญเก่าปีลึกปีสองสี่เจ็ดหนึ่งก็นะครับดูนะครับหูเชื่อมนะ นะครับ เห็นไหมครับ หูเชื่อมต้องเชื่อมเก่านะพี่ดูนะครับเห็นไหมครับ ไม่ใช่เชื่อมใหม่ขาวๆนะครับต้องเชื่อมเก่านะครับแล้วก็ห่วงเชื่อมด้วยนะนี่ นะครับ เป็นธรรมชาติ ของพระยุคนั้นนะครับเป็นวิธีการสร้างของพระยุคนั้นนะครับดูนะพี่เห็นไหมครับ อยากฝากให้ดูนะครับน้ำเชื่อมน้ำประสานเนี่ยน้ำเชื่อมต้องเก่านะครับไม่ใช่ขาวๆมาใหม่ๆนะครับเห็นไหมครับความเก่าของ นี่ การกินน้ำประสานนะครับหูเชื่อมเก่ากับห่วงเชื่อมเก่านะครับอยากให้ดูกันนะครับนะ แล้วก็นะ part แรกนะครับ สองสี่เจ็ดหนึ่งใช่ไหมครับนะมีภาพจำสองสี่เจ็ดหนึ่งนะครับก็เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมกับเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับดูวันหน้าเนื้อทองแดงนะครับ ต่างกันไม่เยอะเขาก็จะมีวันหน้าคล้ายๆกันนะพวกนี้เห็นไหมครับ ดูนะนะครับ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับแล้วก็นี่ดูวันหน้าเนื้อหานะครับ พระรุ่นนี้นะครับจะมีหลังเรียบกับหลังยุบนะครับเนาะกระแทกนะพี่ครับกระแทกก็หลังจะยุบอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ ดูเนื้อหาเนื้อทองแดงเก่าเห็นไหมครับ นี่นะ นะครับก็อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปนั่นแหละนะครับโลหะเก่านะครับทำจากเนื้อโลหะมันก็มีธรรมชาติของเนื้อโลหะนะดินจินผงเขามีธรรมชาติของเขาอะรักเชือกทุกอย่างนะ นะครับก็อยากให้มันพี่ๆดูกันนะครับเนาะ นะครับ ก็นะครับ ใครๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเอ๊ะพระมหาพุทธพิมพ์เนี่ยคืออะไรนะ คือพระมหาพุทธพิมพ์เนี่ยพี่ๆนะครับก็คือท่าน เป็นพระประธานของวัดไชโย วัดไชโยวรวิหารนะครับ หรือหลวงพ่อโตนั่นเองนะพี่ๆนะครับคือหลวงพ่อโตเนี่ยนะครับหรือพระมหาพุทธพิมพ์นะครับสร้างโดยสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับเนาะ คือท่านไปสร้างเมื่อราวๆปีสองพันสี่ร้อยนะครับถึงสองสี่ศูนย์ห้านะครับเนาะ สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างไว้นะครับเป็นพระประธานที่อยู่ในวัดไชโยนะครับเนาะหรือชื่อเดิมว่าวัดเกศไชโยนะครับเนาะเนี่ยผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ คือหลวงพ่อโตอ่ะเอ้ยคือสมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างไว้นะครับสร้างหลวงพ่อโตหรือชื่อเป็นชื่อเป็นทางการก็ พระมหาพุทธพิมพ์เนี่ยนะครับเนาะก็เลยสร้างนะครับเหรียญขึ้นมานะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นรุ่นสองนะครับมีรุ่นหนึ่งนะครับเนาะแต่ก็นะครับ เป็นพระพิธีใหญ่นะครับเนาะเพราะสร้างอย่างนี้ต้องพระพิธีใหญ่อยู่แล้วนะนี่นะครับแล้วก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับเนาะ นะครับ ก็อ่ะเช่นเคยนะครับเรามาดู เนื้อเอแนวทางการเล่นหานะครับเนี่ยนะครับ นะ อ้าวทำไมไม่เด้ง นะครับเดี๋ยวนะ นี่นะเหรียญพระมหาพุทธพิมพ์วัดไชโยนะครับสองสี่เจ็ดหนึ่งนะครับเนาะเป็นพระประธานในวัดไชโยนะครับเนาะสร้างโดย ผลสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับก็คือรูปพระประธานเนี่ยนะครับนะสร้างโดยสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับแต่เหรียญเนี่ยคือสร้างหลังสมเด็จโตนะครับเนาะนะครับคือเข้าใจก่อนนะนะครับบางคนฟังไม่ได้ความก็ <laughs> นะครับต้องบอกกันก่อนนะครับผมนะ นี่นะครับแล้วก็เล่นหาทั่วๆไปนี่นะดูด้านหลังนะครับอันนี้หลังเรียบนะครับเนาะ มีหลังเรียบหลังยุบนะครับผม นี่นะ นี่นะหลังเรียบหลังยุบนะครับเนาะก็เห็นไหมครับก็ดูได้หมดนะครับผมนะ ก็บอกยังไงก็บอกกันอย่างนั้นนะพี่นะครับนี่นะครับเนาะ จะได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับ ก็ไอห่วงเนี่ยนะพี่นะครับก็จะมีห่วงนะครับก็จะมีทั้งหูเชื่อมนะครับแล้วก็เหมือนเขาเขาเจาะไว้ใช้นะ เห็นไหมครับเขาเจาะไว้ใช้เองนะครับแต่อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับเนาะห่วงเชื่อมเอ้ยไม่ใช่หูเชื่อมนะครับหูเชื่อมแล้วก็ห่วงเชื่อมนะครับเนาะ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็เล่นหาทั่วๆไปนะครับเป็นเหรียญเก่าที่ที่ ที่หายากพอสมควรอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมนะนี่นะนี่นะ นี่นะ นะครับก็ มีเห็นไหมครับมี มีการเล่นหามีอะไรแล้วเราก็มาดูนะครับสองสี่เจ็ดหนึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับเราดูธรรมชาติของเนื้อทองแดงเก่าเห็นไหมครับนะ มันก็ประมาณนั้นเองนะครับผมนะนี่เดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะครับ <coughs> ก็เมื่อวานนะนี่ได้ของ ได้ของวินเทจมามากๆอีกชิ้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับคลาสสิกดีคลาสสิกดีนะครับเนาะ รับชมกันนะครับผม ผมอะชอบเล่นพระเก่านะเพื่อนๆก็รู้นะครับแล้วผมก็ชอบเก็บอะไรเก่าๆด้วยนะทั้งสตรงสแตมที่คนที่รู้ก็จะรู้นะครับอันนี้ผมก็ ไปเจอเพื่อนๆนะครับบ้านๆนะพี่นะนี่ดูใหญ่เบ้อเลย เป็นเขาควายเผือกแกะมังกรมันพี่นะครับนะดูนะครับชิ้นใหญ่นะพี่นะดู นี่นะ เพื่อนพี่ดูนะครับคลาสสิกเลยพี่นะครับนะดูเชือกก็เก่านะเห็นไหมครับ แล้วเนี่ยเพื่อนพี่ดูนะครับเดี๋ยวนะครับดูการแกะมังกรนะแบบ เนี่ยเป็นเขาควายเผือกนะนี่นะเขาควายเผือกนะครับเนาะ นี่นะ ควายเผือกนะครับก็เก่านะเห็นไหมครับ นี่นะ เนี่ยดูความเก่าของเขาควายเผือกนะครับแล้วก็เนี่ยพี่ดู อยากให้ดูมากๆเลยเดี๋ยวนะครับการแกะไอ้นี่เขาอะศิลป์เขาอะ เดี๋ยวนะ ตรงไหน มีซูมเนี่ยนะพี่ ดูอย่างนี้ได้ไหมซูมอย่างนี้ก็ได้เนาะพี่เนาะนะครับ มันใหญ่เลยจับ เห็นไหมครับการแกะเขาน่ะนี่ดูนะครับนะคลาสสิกดีนะครับเนาะเห็นเขาเหมือนเอาอะไรมาตอกเกล็ดเห็นไหมครับตอกเป็นเกล็ดนะนะครับ นี่นะ นี่ดูนี่นะ เนี่ยกว่าจะตอกเป็นชิ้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 นนะพี่ดูนะโอ้โหความประณีตนะครับ นะครับดู คลาสสิกอย่างแรง วินเทจจริงวินเทจจริงนะดู นะครับ แล้วทางแล้วทางพระเครื่องนะครับเนาะเขาควายเผือกเนี่ยนะครับ เป็นของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวอย่างนะครับคือป้องกันพูดผีนะครับเนาะเกจิอาจารย์เขาถึงเอาเขาเอาเขาควายเผือกมาทำเป็นประหลัดขิกนะครับถ้าคนที่เคยเห็นนะครับเนาะหลวงพ่อโศกเนี่ยวัดปากคลองบางคุกนะครับเห็นไหมครับ นะครับเขาควายเผือกเนี่ยมีฤทธิ์ในตัวนะนี่นะครับ นี่นะครับเนาะ ดู เก่าเลยนะนะครับแกะเก่าด้วยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะ คลาสสิกดีนะครับเขาเข้าใจทำนะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้เขาก็ทำเป็น <coughs> เป็นหนังแท้ด้วยนะนะครับเนี่ย เนี่ยดูนี่ดูนะเออ นะครับเนาะเนี่ยวินเทจวินเทจ โชว์หน่อยขอโชว์หน่อยนะพี่นะนะครับนี่ นี่นะโอเค นะครับคลาสสิกดีคลาสสิกดีนะครับเขาควายเผือกแกะแกะกสินก็โอ้โห การแกะเขาเนี่ยผมวิจิต วิจิตรจะมาหลามากนะครับเหมือนช่างโบราณเขาอย่างนี้แหละพี่พี่เนี่ยเขาได้ความเนี่ยละเอียดนะฝีมือเชิงช่างคนโบราณนี่พี่ไม่ดู นะครับเนาะนี่นะครับเนาะ นี่นะนะครับเนาะ ก็โอเคมาชมพระเราต่อนะพี่นะอึ๊บ อิ๊บเดี๋ยวนะว้า นี่นะครับเนาะ นี่นะนะครับ ก็เออนะเมื่อก็เมื่อวานนะพี่ก็ขอคุยกันหน่อยนะครับคุยเรื่องพระสไตล์เรานั่นแหละนะครับแซมกันไปนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผม ผม ผมสงสัยมานานแล้วผมสงสัยมานานแล้วนะครับก็คือพอดีเมื่อวานเนี้ยนะครับมันมี มันมีช่องที่เขาตัดคลิปของอาจารย์โอ๊ตนะครับนะก็ผมดูทุกอาจารย์นั่นแหละเพื่อนๆพี่ก็รู้นะครับมันมีของอาจารย์โอ๊ตนะครับที่เขาพูดแล้วมัน มันตรงกับสิ่งผมที่ผมสงสัยนะครับก็คือนะ คือผมสงสัยว่านะครับ พวกที่แบบ เหมือนแบบ เหมือนเล่นปั่นราคาพระกันน่ะเหมือนเล่นปั่นราคาพระกันนะครับเนาะ แล้วเวลาแบบพระใหม่ออกมาจากวัดสมมุติห้าร้อยมาขายกันหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนะครับที่มานั่งขายกันนะครับแล้วก็คนก็ คนก็หลงไปซื้อแล้วกันนะพี่คนก็หลงไปซื้อแล้วกันนะครับแล้วก็แบบไปซื้ออย่างเงี้ยนะครับ ผมก็งงมาตลอดว่าเฮ้ยเขาปั่นราคาพระอย่างเงี้ยนะครับแล้ว แล้ววันหนึ่งที่แบบสมมุติพระหมดมือแล้วเขาไปเล่นรุ่นใหม่นะครับพระรุ่นนั้นก็คือหมดก็คือราคาตกผมพูดถูกไหมครับ อันนี้เป็นหลักพระใหม่ทั่วไปเอาแล้วราคาตกผมไม่เข้าใจว่าคือผมงงที่ผมงงว่าแล้วเขาจะรับซื้อคืนยังไง คือเข้าใจผมไหมครับเขาจะรับซื้อคืนยังไงนะครับเพราะพระเครื่อง เขาบอกอยู่แล้วนะครับถ้าซื้อราคาแพงๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีการประกันอยู่แล้วผมพูดถูกไหมครับรับซื้อคืนรับเทิร์นอะไรเงี้ยเออเขาจะรับซื้อคืนยังไง นะครับบางองค์ที่เคยขึ้นไป สามสี่ หมื่นทุกวันนี้ร้อยหนึ่งก็ยังไม่มีคนซื้อนะครับแล้วถ้าเขาซื้อคืนน่ะ เขาซื้อคืนยังไงแล้ว เอาแล้ว มัน ราคาร้อยหนึ่งมันยังขายไม่ได้เคยขายไปสองหมื่นเนี้ยราคาร้อยหนึ่งมันยังขายไม่ได้แล้วซื้อคืน มันก็ต้องซื้อคืนไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องเกิดการบ่ายเบี่ยงนะครับเนาะแล้วตอนเนี้ย พอบ่ายเบี่ยงเพื่อนๆพี่คิดดูนะครับเนาะ นะครับบ่ายเบี่ยงนะครับ แล้วลูกค้าที่เขาเชื่อใจคุณนะครับเขาซื้อ เขาซื้อเพราะเขาเชื่อใจคุณนะครับแล้วคุณเห็นแก่เงินคุณเห็นแก่เงินอย่างเดียวเลย คุณเห็นแก่เงินคุณก็ขายขายขายแล้วเขาซื้อคุณคุณไม่รับคืนคุณไม่เสียลูกค้าเหรอครับ ถูกไหมครับ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานครับผมเปิดบริษัทรับรับไอ้รับทำบัญชีผมก็เกิดผมก็ขายความซื่อสัตย์ครับพี่ มันถึงมีลูกค้าแนะนำกันปากต่อปากมาผมไม่มีลงโฆษณานะนะครับ ที่อยู่ได้นะครับเปิดบริษัทอยู่ได้ทำมาก่อนนี้อีกนะครับนะพี่นะ บริษัทผมอะก็อยู่มาโอ้ สิบกว่าปีแล้วนะนะครับสิบกว่าปีทำมากันสิบกว่าปีแล้วนะครับเนาะแต่มาจดตั้งบริษัทเมื่อประมาณ ประมาณแบบเจ็ดแปดปีก่อนคือรายได้มันมันเกินนะครับคือรายได้ส่วนบุคคลมันเยอะแล้วมันก็เลยต้องแบบคือเข้าใจนะครับภาษีภาษีนะครับนี่นะมันก็ต้องเปิดบริษัท คือไม่ได้เปิดมาตั้งแต่แรกนะครับที่แรกขายวิชาชีพคือทางวิชาชีพนะครับแล้วลูกค้าเยอะแล้วมันก็เลยมีรายได้เกินก็เลย มันก็มีเรื่องภาษีภาษีนะครับนั่นก็เลยต้องแบบเป็นบริษัทอะไรขึ้นมาเพื่อเพื่อช่วยตรงนั้นนะครับเนาะ เห็นไหมครับ มันก็มีลูกค้าแนะนำกันปากต่อปากนะครับเนี่ยความซื่อสัตย์ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานคุณเห็นแก่เงินก้อนเดียวนะครับ แล้ว คุณรับคืนใช่ไหมครับจาก สองหมื่น ราคาตกบางบางรุ่นนะร้อยหนึ่งก็ยังไม่มีคนซื้อจากราคา สองหมื่น นะผมพูดความจริงลองไปดูนะนะครับ แล้วคุณเกิดการแบบเฮ้ยบ่ายเบี่ยงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับคุณก็เสียลูกค้าตรงนี้ไปนะ นะครับเพราะเขาซื้อเพราะเขาเชื่อเขาเชื่อมือคุณเขาเชื่อถือคุณผมพูดถูกไหมครับ นะครับเพราะพระนะครับพระนะครับ พระเครื่องมันมีราคาจริงนะครับกับราคามโนนะครับ ราคาจริงก็คือนะครับราคาจริงก็คือนะครับซื้อขายไปถูกไหมครับ ซื้อขายกันไปเกิดการเปลี่ยนเกิดการเทิร์นถูกไหมครับคุยกันนะครับราคาจริงก็คือคุณรับซื้อมาคุณรับซื้อได้นี่ นะครับเพราะราคาจริงก็คือ เก็บไปมันก็มีมูลค่านี่มันค่อยๆขึ้นเรื่อยๆตามสไตล์ของเขา ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ เออนะครับมันมีมันมีราคาขึ้นของเขาเอาง่ายๆพี่นะอ่ะอึ๊บแป๊บนึงนะ จะได้เห็นภาพนะอ่าเหมือนรุ่นนี้นะครับนะอ่ะนะครับ หลวงพ่อเงินวัดท่ามาไฟ นะครับหรือพระกิ่งสังกระจายใช่ไหมครับ สมัยก่อนเขาเล่นกันหลักร้อยนะครับทุกวันเนี้ย เป็นหลักพันนะครับหลักพันนะครับเนาะ นี่คือราคาจริงมันนี่นะเขาค่อยๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนาะ อ่านะครับคนได้ไปใช่ไหมครับเอามาคืนเราก็ยินดีนะครับเพราะมันเป็นราคาจริงไงครับไปปล่อยใครต่อก็ได้ ถูกไหมครับแต่ไอ้สองหมื่นคุณนะครับร้อยหนึ่งไม่มีใครซื้อคุณเอาคืนมาคุณขายใครล่ะครับ ก็อยู่กับโกงไปสิครับ นะครับ แล้วเงินซื้อขายพระนะครับเนาะพระพูดตรงๆไม่ดราม่านะครับพาณิชย์มันก็คือสินค้าชนิดหนึ่งถูกไหมครับคุณได้เงินมา สองหมื่น คุณก็ต้องไปหมุนซื้อองค์อื่น มันไม่มีใครละครับได้มา สองหมื่น แล้วเก็บไปหลอกเคมอ่ะผมพูดถูกไหม นะครับมันถึงมี มันถึงมีแบบทยอย <laughs> ทยอยคืนแต่ก็ยังดีนะนะครับทยอยผ่อนคืน ก็ยังมีก็ยังดีนะครับนี่ มันเป็นอะไรที่ผมสงสัยแล้วอาจารย์โอ๊ตเขาพูดมานะครับก็พอดีก็เล่าสู่กันฟังนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้ เพื่อนพี่นะครับเนาะรักจะซื้อขายคิดถึงวันข้างหน้าด้วยนะครับเนาะนะครับบางคนนะเขาดูพระไม่เป็นหรอกนะครับเป็นลูกค้าประจำคุณนะครับ เขาซื้อเพราะเชื่อถือคุณ ถูกไหมครับ และถ้าคุณต้องเห็นแก่เงินคุณต้องมาเห็นกับเห็นแก่เงินคุณต้องมาเสียกันเพราะ กับเงิน ที่ปั่นราคาพระปั่นนะครับก็คิดดูนะครับเนาะ นะครับเนาะก็แค่นั้นเอง นะครับเนาะอยากจะบอกกันนะครับมาลงกล้องนะครับ นี่นะ ก็นะครับเราเรียนมหาเดี๋ยว สักหน่อย ก็นี่นะครับเหรียญมหาพุทธพิมพ์นะครับวัดไชโยปีสองห้า สองเอ้ยปีสองสี่เจ็ดหนึ่งนะครับรุ่นสองนะครับเนาะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนาะ นะครับก็ธรรมชาติของพระปีสองสี่เจ็ดหนึ่งนะครับเนาะก็นี่ หูเชื่อมนะพี่นะหูเชื่อมเก่านะครับเนาะ หูเชื่อมเก่าเห็นไหมครับน้ำประสานเก่านะครับไม่เป็นขาวๆนะครับแล้วก็ห่วงเชื่อมด้วยนะนะครับ ดูนะครับห่วงเชื่อมเก่าเห็นไหมครับ แล้วก็วันนะของเนี่ยเนื้อทองแดงเห็นไหมครับทองแดงเก่าก็หลวงพ่อเดิมอ่ะหลวงปู่สุกอ่ะนะครับยุคใกล้ๆกันเนาะ นะครับไม่ได้ประหลาดเห็นไหมครับ เนี่ยสนิมขุมสนิมสาแดงนะครับเนาะธรรมชาติของเนื้อโลหะนะไม่มีแล้วเนาะ อันนี้เป็นหลังยุบนะครับเนาะเกิดจากการปั๊มนะครับ นี่นะครับ ดูนะนี่นะครับ รุ่นนี้เป็นอุ้ยก็พระเนาะ พระมหาพุทธพิมพ์ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นพระประธานในวัดชโยที่สมเด็จโตท่านสร้างไว้นะครับราวๆปีสองพันสี่ร้อยถึงสองสี่ศูนย์ห้านะครับเนาะ นะครับ จะสร้างพระประธานที่อยู่ในเหรียญก็ต้องพิธีใหญ่อยู่แล้วนะครับเพราะสมเด็จโตท่านก็ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับเนาะ นะครับแล้วก็จะสร้างพระอะไรอย่างนี้นะครับที่สมเด็จโตสร้างก็ต้องเอาสายสมเด็จโตนะครับ สายคือสายศิษย์สมเด็จโตมาร่วมมาร่วมเสกเป็นธรรมดาเลยนะครับก็เหมือนสร้าง เหรียญหลวงปู่มั่นนะครับเนาะคือใครๆก็รู้ว่าหลวงปู่มั่นถ้าไม่สร้างพระเครื่องถูกไหมครับแต่ลูกศิษย์ลูกหาท่านสร้างแล้วก็เหรียญที่เป็นรูปหลวงปู่มั่นนะครับ ก็จะอัญเชิญ เกจิอาจารย์สายศิษย์นั่นแหละมาเสกนะครับก็จะมีหลวงปู่ฟั่นอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับเนาะ นะครับเป็นธรรมดาเป็นธรรมดานะครับเนาะที่เหมือนศิษย์ บูชาครูนะครับเทิดทูนครูนะครับผม ประมาณนี้นะครับเนาะนี่ ดูขอบนะ ดูในร่องขยักนะพี่เห็นไหมครับ เหมือนเป็นรอยเลื่อยนะเห็นไหมครับเนี่ยดูนะรอยหยักๆนะครับเพราะมันก็นะมันเลี้ยวมันโค้งอ่ะ <laughs> นะพี่นะมันเลี้ยวมันโค้งอ่ะครับ ขยิกขยิกขยิกนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนะ นี่นะครับ ก็นี่คลาสสิกดีนะครับเนาะ ก็ดูวันน้านั้นเลยพี่นะวันน้านั้นเลยนะครับคิดภาพไม่ออกก็หลวงปู่สุขอ่ะนะครับเหรียญหลวงปู่สุขกับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เนี่ยวันน้านั้นเลยนะครับเนาะเห็นไหมครับ วิธีการสร้างเห็นไหมครับก็อย่างที่บอกนะเป็นเลื่อยนะครับนะแล้วก็เนี่ยนะครับ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับมันก็เป็นอะไรที่เห็นไหมครับ แล้วก็อยากจะบอกนะครับเนาะ เพราะผมเคยทำจิวเวลรี่มาก่อนนะครับเป็นไม่ใช่เป็นเคยทำหรอกวะเป็นเด็ก เป็นเด็กฝึกงานนะครับจิวเวลรี่แผนกแต่งประกอบนะครับก็จะกินก็จะทำอย่างเงี้ยพวกหยอดน้ำประสานเนี่ย หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับเนาะไปฝึกงานอยู่หกเดือนนะครับก็ มันไม่ใช่แนวของเรานะครับก็เลยเปลี่ยนทางนะครับเนาะนะครับเห็นไหมครับ นะครับถ้าน้ำประสานใหม่อ่ะมันจะเป็นมันจะเป็นขาวๆเลยนะนะครับขาวๆเทาๆมันจะไม่ออกหม่นๆอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็จะมีน้ำประสานกินน้ำประสานเก่านะครับห่วงเชื่อมใหม่ห่วงเชื่อมเก่าเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีความเก่านะนะครับเนาะ อยากให้ดูกันนะครับเนาะ ที่ผมพูดเพราะอะไรนะครับบางทีมันจะมีพระนะครับ หูเชื่อมนะครับเนาะเขาก็จะไปพูดว่าหูเชื่อมหูเชื่อมนะแต่ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงหูเชื่อมเนี่ยมันเป็นแบบกินน้ำประสานใหม่มันจะออกไปทางขาวนะเทาขาวนะครับเทาขาวมันจะไม่ออกเข้มๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ นะครับ ก็มันเป็นประโยชน์ไปใช้ดูพระรุ่นอื่นได้นะครับก็ก็บอกกันไปนะครับตามสไตล์คุยเรื่องพระช่องเรานั่นแหละนะครับ ไม่ต้องปิดบังกันนะครับเนาะมันไม่มันไม่จำเป็นต้องหลอกลวงกันนะครับเนาะ เล่นพระ <laughs> หลายๆคนเป็นหลายๆคนคนเป็นหลายๆคนผมว่ามันสนุกดีนะนะครับไม่รู้จะห่วงวิชาไปทำไมนะวิธีนั้นนะ เป็นกันเยอะๆนะครับมันก็ไปสืบมันก็ลามไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนนะเขาจะได้อนุรักษ์พระเครื่องให้อยู่คู่แผ่นดินไทยนะครับเนาะครูบาอาจารย์ท่านตั้งใจสร้างลงกุไว้อะไรต่างๆเพื่อจะให้พระเครื่องได้อยู่บนแผ่นดินไทย คุ้มครองลูกหลานเหลนโหลนภายหน้าต่อไป นะครับนะแล้ว บางคนก็ห่วงวิชานะครับมันก็ตายไปกับตัวเองนะครับแล้วไอ้แล้วเขาจะลูกหลานเหลนโหลนเขาจะรู้วิธีการดูวิธีการ อนุรักษ์ยังไงอ่ะ ถูกไหมครับเหมือนคุณนะเห็นแก่เงินนะครับเห็นแก่เงินอย่างที่ผมบอกไอ้ปั่นราคาพระนะครับ มันก็จะมีอะไรอย่างนี้แหละนะครับเพราะใจเรามันคดนะครับ ใจเรามันคดมันก็ใช่ไหมครับมันก็นอนแบบสะดุ้งนะครับ ถูกไหมครับเฮ้ยราคาลงแล้วอะไรวะพอไปทำนั่นทำนี่ก็ถามว่า พี่รับซื้อคืนไหมพี่คืนรับซื้อเท่าไหร่ อันนี้พระใหม่ราคาตกแล้วมันรับซื้อคืนเท่าไหร่ครับ หัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้หัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปมันก็ยังไงนี่จาก สามหมื่น เหลือร้อยหนึ่งก็ไม่มีคนเอาอ่ะมันจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาจะไปไหนต่อล่ะครับ ถูกไหมครับแต่พระ ราคาจริงนะครับมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆของเขาตามสไตล์เขานั่นแหละนะครับมันก็อยู่อย่างนั้นนะครับ มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะมันก็อยู่ เวลารับซื้อคืนมันก็ไม่มีปัญหาสิครับเพราะมันเป็นราคาที่เขาซื้อขายกันอยู่แล้วถูกไหมครับ นะครับรับมาก็ไปปล่อยคนนี้ต่อถูกไหมครับ เออนะครับมันก็แค่นั้นเองนะมันพี่นะครับนะ นะครับ ก็โอเคนะ <laughs> พี่นะสำหรับคลิปนี้ ก็วันละนี้หน่อยนะครับก่อนจะไปวิ่งงานนะครับเนาะก็ นะครับก็ขอบคุณพี่ๆนะครับเนาะที่ แวะรับชมนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานั่นแหละครับเนาะทั้งพูดคุยทักทายหรือไม่ทักทายก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ นะครับก็แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าพอจะได้ความรู้ได้มุมมองนะครับไม่มากก็น้อยก็นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ